ครับพี่น้องผมมื้อนี้ก็ทำการ คิดจังไดบูพี่น้องเอ้ยอยากกินข้าวเหนียวมื้อนี้ปกติกินข้าวเจ้าเนาะพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็เลยเออเอาตักไปสักสองแก้ว ว่าสิเอาไปหามา มาได้แล้วเขาก็ตักใส่แล้วเขาก็จะเอามา เก็บกากครับพี่น้องเก็บกากนิดหน่อยโคเลโคเลนั่นเบิ่งเออเก็บกากออกอันไหนที่มันบ่พึงประสงค์เขาก็เก็บออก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  จักหน่อยว่ามันสิสะอาดสะอาด แล้ววันนี้เขาเก็บแล้วเขาก็เอามาล้างน้ำจัก จักหน่อยครับคนคนโคเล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 เออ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 นั่นละเออเออสวยงามมาเทออกครับพี่น้องวันนี้ เทออกจากน้ำหนึ่ง เอาอีกจากน้ำหนึ่งอีกจากน้ำหนึ่งเป็นสองน้ำอืมล้างล้างล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อนพี่น้อง ล้าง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 เออแล้วก็เทออกอีกอีกน้ำหนึ่งเป็นสองน้ำเลยพี่น้องเด้อ อันนี้ข้าวเหนียวมาจากร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เออนี่น้ำที่สามก็คือน้ำแซ่ครับพี่น้องผม มื้อแรกนี่ กินข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อมาแล้วมาแล้วนี่ มาเรียบร้อยแล้วพี่น้องสองแก้วพอ สามคน แต่แม่บ้านก็บ่ค่อยกินข้าวเด้อพี่น้องกินแต่กับ เขายันอ้วน <laughs> ครับผมสองแก้วข้าวเหนียวเย็นนี้ ครับผมจากที่เฮา มาแล้วเฮาก็เอามานึ่งครับพี่น้องมานี่ ตั้งหม้อเขา ใส่หวด นี่ครับแล้วก็ปิดฝา รอสักครู่ อืมตอนนี้เฮาก็ นั่งถ่าพี่น้องจักหน่อย เดี๋ยว ถ้ามันเดือดมันร้อนเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันอีกรอบนึงครับพี่น้อง ผู้ใดมี ได้อิหยังกินข้าวแลงก็ ทักทายบอกกันเด้อครับเอาครับพี่น้องบัดนี้ก็ ฮ้อนแล้วเดือดแล้วเราก็มาพลิกเขาอีกครั้งหนึง พลิกครับกลับเขากลับกลับพลิกพลิกกลับ <laughs> พลิกกลับแล้วเขาก็พักอีกจักนึงรออีกจักนึงจักหน่อยนึงแล้ววันนี้เขาก็มา ทรายครับมาทรายมาทรายทรายเขาบ่มีบ่มีโบมนะครับก็เอิ้นโบมบ่หม่องทรายเขาแนวทรายเขาบ่มีโบมครับก็ทรายในหวดเลยครับ จักหน่อย เพราะมัน เผยๆออกจักหน่อย ครับการเสร็จเรียบร้อยข้าวเหนียวเฮามื้อนี้ นึ่งเสร็จเรียบร้อย มาไว้ตั้งแต่บ่ายสาม ทีนี้ห้าโมง จากการที่เราเฮานึ่งเขาเสร็จแล้วเฮาก็หากลับบัดนี้ ได้คอหมูย่างมาเด้อพี่น้องเด้อ หมักไว้แต่บ่ายสามเหมือนกัน คอหมูย่างโลละร้อยสามบาท จากแมคโครพี่น้อง แมคโครสกลนคร ขึ้นข้างเลยครับเอาแนวใส่สูงๆเลยเด้อครับป้องกันการ มันสิไหม้ ไฟเหนียวแห้งๆโลดถ้าเฮาใส่สูงๆสิ มันสิได้การ นี่เปิดฝาออกมา เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้วเริ่มแล้ว หอมกรุบเลยครับตอนนี้ รู้สึกว่าหอมแล้วก็มัน คอเนาะพี่น้องเนาะ คอหมูมันก็สิมันมันก็สิเยิ้มๆแรงหน่อยฉ่ำๆเลยพี่น้อง นี่พลิกอีกรอบนึง ไม้แรกไม้แรกหีบแรกเกินหีบแรกว่ะพี่น้อง <laughs> นี่ครับ มันเยิ้มเยิ้มช้ำๆเลยพี่น้องเอ้ยหมักไว้ตั้งแต่บ่ายสามหมักก็ไม่ได้ใส่หยังหลายพี่น้องเอ้ยชูรสน้ำปลาธรรมดานี่ละ เคีย เอาละอันนี้ไม้ซองแล้วบอกวันนี้ อืมสวยงาม หมูย่างเขาจากที่เขาปิ้งหมูแล้ววันนี้ก็มาตำตำบักทั่วพี่น้องตำบักทั่วใส่อันอีปู ปูม่าตลาดนี่กันละตัวละสิบบาทปูม่าไก่ นี่ครับ ก็สิเสียบๆอย่างนี้เลยพี่น้อง เอา ปูมาปูมา ชิมเบิ้งชิมเบิ้งกันหน่อยนะพี่น้อง แซ่บเลยอุ้ยแซ่บขนาดแซ่บ นี่ครับกับข้าวก็แล้วแล้วครับมื้อนี้ หมูย่างเขาช้ำๆแล้วก็ตำบักทั่วใส่ปู แล้วข้าวเหนียวเขาสำนี้แหละครับพี่น้อง พี่น้องผม เสร็จเรียบร้อยกับข้าวเราวันนี้ นี่ครับ หมูหมูหมู หมูย่างหมูย่างหมูย่าง แสงหอดมาเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไหมเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ซีอิ๊วดำ ให้มันได้สีหน่อยๆ แล้วก็ ตำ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 บักทั่วใส่ปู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 ม่า เขา เหนียวหั่น มาครับผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวนำกัน กินนำกันครับพี่น้อง คอหมูย่างพี่น้อง
รู้สึกสบายดีไหม
ไปซื้ออยู่แมคโครมาโลหนึ่ง แมคโครอยู่สกลนครนี่คอหมูนี่ โลละหนึ่งร้อยสามบาทเด้อพี่น้องเด้อ
เรื่องเก่าๆ
ถ้าผู้ใด
จะคุยเรื่องอะไรเหรอ
ไปซื้ออยู่ใส่แพงก็ผมก็ไม่รู้เพื่อน แต่อยู่แมคโคร สกลนครนี่ คอหมูย่างพอพอเขาเอามาย่างมาหมักเอง
คุณป้าจำเรื่อง
โลโลละร้อยสามบาทพี่น้อง
ที่คุณป้ามีกับทนายตามหาลูกได้ไหมคะ
ซื้อมาโลหนึ่ง ปูมาตัวใหญ่อยู่นั่นนี่ ตัวละสิบบาท แต่พอได้เฮ็ดกินเฮ็ดอยากอยู่พี่น้อง แซ่บ ขาดแต่ผักพี่น้องเอ้ย ผักเบิด ไม่ยอมบักเขือลืมลืมลืม เดี๋ยวไปเอาบักเขือกับมัน บักแข้งบักแข้ง ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวครับ